มีความตกตะลึงไปทั่วโลก นั่นคือ ดเวย์น จอห์นสัน หรือที่หลายคนรู้จักกันดีในชื่อ The Rock ได้หยุดการใช้สารกระตุ้น และยาที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ส่งผลให้รูปร่างและสภาพร่างกายของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน จากชายร่างใหญ่ที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามอันแข็งแกร่ง ภายในเวลาไม่นานกลับน้ำหนักลดลงกว่า 25 กิโลกรัม กล้ามเนื้อทั่วร่างเหี่ยวลีบลง แขนที่เคยมีรอบวง 58 เซนติเมตร กลายเป็นเพียงแขนปกติที่ไม่สามารถดันเสื้อเชิ้ตให้ตึงได้อีกต่อไป เมื่อเดินเคียงข้างภรรยา ความกว้างของช่องไหล่แทบไม่ต่างกันนัก เหลือเพียงส่วนสูงที่ยังคงเด่นกว่า สิ่งนี้ทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างตกใจ เพราะภาพลักษณ์ชายร่างยักษ์ผู้แข็งแกร่ง ดูเหมือนจะหายไปในพริบตา ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่เคยเป็นเกราะป้องกัน รอยยิ้มที่เคยเป็นเอกลักษณ์ ก็ถูกแทนที่ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล และความหวาดกลัวต่อความตาย ที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้ The Rock ได้เล่าถึงความจริงอันน่าตกใจว่า ตลอดเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมา เขาต้องพึ่งพาสารเร่งกล้ามเนื้อ ยาลดไขมัน และตัวยาต่างๆ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ชายแกร่งในฮอลลีวูด แต่สิ่งเหล่านี้ได้สร้างผลข้างเคียงร้ายแรง หัวใจของเขาโตผิดปกติ มีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไปถึง 3 เท่า เส้นเลือดหัวใจอุดตัน คอเลสเตอรอลสูงมาก เลือดหนืดข้นคล้ายเจลลี่ และเกิดภาวะหัวใจวายมาแล้วหลายครั้ง เกือบคร่าชีวิต แพทย์จึงได้สั่งอย่างเด็ดขาดให้เขาหยุดใช้ยาทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นยาที่ช่วยสร้างกล้าม ลดไขมัน ดึงเส้นเลือดให้ปูด หรือยาที่ใช้ลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดต้องยุติลง เพื่อยืดอายุชีวิตของเขาให้นานที่สุด แม้อาจจะเพียงไม่กี่ปี แม้จะมีแฟนคลับบางส่วนออกมาให้เหตุผลว่าการลดกล้ามเนื้อในครั้งนี้ เป็นเพราะการปรับรูปร่างเพื่อรับบทบาทใหม่ในภาพยนตร์ แต่เมื่อพิจารณาแล้วเหตุผลดังกล่าวกลับไม่สมเหตุสมผลนัก เพราะในอีกหลายปีข้างหน้า ภาพยนตร์ที่เขารับแสดง ไม่ว่าจะเป็น Fast and Furious จูมานจิ 3 หรือ Red Notice 2 ล้วนแต่เป็นภาพยนตร์ที่ต้องการภาพลักษณ์ของชายร่างใหญ่แข็งแกร่ง ดังนั้นการยอมเสียกล้ามเนื้อที่สั่งสมมาทั้งชีวิต เพื่อบทเพียงเรื่องเดียวจึงแทบเป็นไปไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อสามารถเกิดขึ้นได้รวดเร็ว หากหยุดการใช้ยาและลดการออกกำลังกายหนัก แต่การจะสร้างกล้ามเนื้อกลับคืนมาให้เหมือนเดิมนั้น แทบเป็นไปไม่ได้ ต้องอาศัยทั้งการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และการใช้สารกระตุ้นในระยะยาว ตัวอย่างที่ชัดเจนคือบาติสตา นักมวยปล้ำชื่อดังที่เคยอ้างว่าลดกล้ามเนื้อเพื่อภาพยนตร์ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถกลับมาฟื้นฟูรูปร่างได้เหมือนเดิม เมื่อมองจากหลายปัจจัยแล้ว จึงมีเพียงคำอธิบายเดียวที่เป็นไปได้มากที่สุด นั่นคือ The Rock ได้หยุดการใช้สารกระตุ้นจริง ๆ เพื่อรักษาชีวิตของตนเอง แม้เขาจะเคยประกาศอย่างชัดเจนว่าฟิตเนสคือชีวิต หากไม่มีการออกกำลังกาย เขาก็ไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ และแม้รายได้มหาศาลจากโฆษณา และบทบาทการแสดงขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ชายกล้ามโตหัวเหม่ง ผู้แข็งแกร่ง แต่เมื่อเผชิญหน้ากับความตาย สิ่งเดียวที่เขาทำได้ คือเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ